สวัสดีครับ มาพบกับ T N T Plug Channel ครับผม นี่ วันนี้ ดีใจครับ วันนี้จะมาบอกว่า ครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้วนะ นี่ พาทุกคนไปดู ไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้ฝรั่งมาบอกผม ผมเข้ามาแปลนะ เขาบอกอะไรผม เขาบอกว่า คลิปวิดีโอ อะไรนะ คลิปที่ผมเล่นเดโกนไว้นะ เอาวนมาดูก่อน เขาบอกผมว่าอะไรนะ นี่ ฝรั่งเขาบอกผมไว้ว่า ของเบนนี่แอดแอนดิวนะครับ เขามาโพสต์กับผมไว้สิบ สิบเอ็ดชั่วโมง สิบเอ็ดชั่วโมงที่แล้วนะครับ เขาบอกไว้ว่าแปลเป็นไทยแล้วบอกว่าวิดีโอดีมากนะครับ รอดูการอัปโหลดเพิ่มเติม สมควรได้รับการดูมากกว่านี้ ฉันขอแนะนำให้คุณโปรโมท เพื่อโปรโมทวิดีโอของคุณนะครับ สิบเอ็ดชั่วโมงที่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบเขานะครับว่าขอบคุณมากๆเลย อ่า เบนนี่แอนดิวนะครับ Thank you for Thailand ไม่ นี่นี่นี่ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ เข้าไปเลยครับ YouTube Studio นะ โอ้โห ปั่นมา ห้าหก เดือนนะครับ ตาจะไหล นอนตีสองตีสามเกือบทุกวันนะครับ ครบแล้ว ไม่ แล้วก็ขอบคุณ เราเข้ามาที่ช่องเรานะ แล้วก็มาตรงสร้างรายได้นะครับ อันนี้เข้าหลังบ้านนะครับ สตูดิโอนะ นี่ นี่ทุกคน ผมยังไม่ได้กดเข้าร่วมเลยนะ เดี๋ยวรอกดเข้าร่วมแล้วก็มาทำขั้นตอนอีกสามขั้นตอนที่ผมดูนะ ผมยังไม่กล้ากดเข้าไปเดี๋ยว เดี๋ยวลงผิดนะครับ เดี๋ยวสมัครอะไรเสร็จ หรือว่าอะไรเสร็จเดี๋ยวผมมาโพสต์บอกเพื่อนๆอีกทีนะกันนะครับ ว่าผมใช้เวลา สี่ถึงห้าเดือนนะครับ ที่ทำคลิปลงแล้วก็ทำให้ถึง สี่พัน ชั่วโมงตามคุณสมบัติเขานะครับ นั่งปั้นมา ห้าเดือนเต็มๆเลย ห้าเดือนครึ่งซะด้วย ครึ่งปีครับ ครึ่งปีถึงครบ สี่พัน ชั่วโมง โอ้เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ ผู้ติดตามว่ายากแล้วนะ หนึ่งพัน คนต้องมี หนึ่งพัน คนนะ ผู้ติดตามว่ายากแล้วนะครับ <laughs> เจอชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงนี่แม่งยากชิบเป๋งเลยครับ แต่ก็ทำได้นะ ทำได้ ไม่มีอะไรเกินที่เกินกว่าที่เราจะทำไม่ได้นะ เนี่ยผมขึ้นเขียวมาแล้ว นะ แล้วก็จะมาเปิดสร้างรายได้กัน แต่ทีเนี้ยผมก็ต้องไปเข้าร่วมก่อน ลองคลิกเข้าร่วมเลยก็ได้ นะ เราลองคลิกเลยก็ได้นะ เนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้นะ การสร้างรายได้ช่อง โปรแกรม partner นู่นนี่นั่นนะครับ ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามตรวจสอบนะครับ เราต้องเข้าค่อยๆค่อยๆลงนะ อันนี้สำคัญมากนะครับ อย่าลงผิดเชียว เพราะ YouTube จะส่ง อ่า อันนี้เราจะสมัครของ ทำให้ครบนะครับ แล้วก็สมัครของ Google AdSense แล้ว Google เขาจะตรวจสอบ ก็คือรอตรวจสอบประมาณหนึ่งเดือนนะ ถ้าเขาตรวจสอบผ่าน Google ตรวจสอบผ่าน เขาก็จะส่ง อ่า ที่ว่าเป็นใบ Google AdSense นะครับ เป็นโค้ดให้เรากรอกกันนะครับ ว่า ให้เปิดสร้างรายได้ได้นะ เนี่ย โอเค โคตรดีใจ โคตรดีใจเลย บอกเลย ดีใจมากๆ นะ เดี๋ยวเราก็มาลองทำกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมต้องลองลองทำก่อนนะ ผมไม่กล้า ไม่กล้าทำไปอัดไปนะ เดี๋ยวพลาดนะ โอเค งั้น ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองกรอกสมัครไอ้สามขั้นตอนนี้แล้วก็ ไอ้การสร้างรายได้ของช่องอะนะ แล้วก็ สมัครอะไรยังไงเสร็จแล้วผมจะ มา บอกเพื่อนๆอีกทีแล้วกัน นะครับ แต่ที่ผมศึกษาดูอ่ะ มันอีกหลายขั้นตอนเหลือเกิน ก็คือต้องรอ Google AdSense ส่งมาทำยอดให้ได้อีก อีกสิบเหรียญน่ะ ถึง Google จะ โอนเงิน อ่า เหมือน ให้รายได้เรานะครับ ต้องผ่านคุณสมบัติอีก แต่แล้วอีกขั้นนึงว่าไงที เอาไอ้สามขั้นนี้ก่อน ไอ้ไอ้ Google AdSense เนี่ย ผมต้องรอใบนี้ก่อนนะ โอเค โอเค โคตรดีใจ นะครับ ก็ เนี่ย ผ่านแล้ว ผ่านแล้วหกเดือนเกือบหกเดือนนะครับ ลงผมทำมาสามปีที่แล้ว แล้วก็หยุดไปแล้วก็มาหกเดือน อ่ะมาปิดจุดมาเริ่มทำไอ้หกเดือนที่แล้วนะครับ ลงคลิปแกะกล่องไปนะ ลำโพงแอมเบอร์ตันของผมนะ แล้วก็ผมแชร์เข้าไปในกลุ่มของลำโพงแชร์กระจุยกระจายไว้ปวงนะครับ เออเฮ้ยยอดวิวมันขึ้นพอผ่านไปสามวันสี่วันเป็นอาทิตย์เป็นสองอาทิตย์เป็นเดือน ยอดวิวมันขึ้นเป็นพันนะครับทีนี้เป็นสามพันแล้วแล้วก็โฆษณาเข้านะ เออ แล้วผมก็เลยมานั่งคิดว่าเออเฮ้ย มันก็ ไหนๆก็ลองศึกษาก็ลองทำดูนะครับ ทำคลิปทำอะไรดูเล่นดูไปเรื่อยเปื่อยนะครับลงไป เรื่อยเปื่อย ก็นั่นแหละก็ ก็มาถึงตอนนี้นะครับห้าเดือนกว่าก็ผ่านแล้วเนี่ย ผ่านกฎแล้วนะเออ โอ้แต่ก็ ถือว่า ลากเลือดเลยคอมผมแทบจะระเบิดเลยนะ คอม iPad โทรศัพท์มั่วหมดสามเครื่องเนี้ยผมปั่นกันมั่วหมด ผมก็เปิดไปเปิดมาขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งนะครับแล้วก็เข้าไป เพิ่มยอดไลค์จนมันครบเนี่ยเออ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามาอะไรนะมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมครบ สี่พัน ชั่วโมงนะครับที่เข้ามาดูดูกันมันก็จะสะสมทั้งหมดทุกคลิปวิดีโอก็จะประมวลผลระบบ เอ ไอ ของ YouTube ก็จะประมวลผลออกมานะครับ ว่า มาทบวันต่อวันหรือไงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ แต่มันก็จะ ชั่วโมงมันจะสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยเราคลิกดูได้นะครับ อันเนี้ยผ่านแล้วเดี๋ยวผมลองนะ โอเคงั้นมาต่อกันจากของเมื่อวานนะครับ ที่ผมเปิดสร้างรายได้ไปนะ วันนี้รอเมลวันนี้ ก็ วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ อ่ะ ผม ได้รับเมลแล้วนะครับเปิดเข้ามาดูแล้วเลยอัดมาให้ดูนะ เออใช้เวลาคืนเดียว นะครับ คืนเดียวที่ YouTube ส่งมานะครับ อันนี้เมื่อวานที่เข้าร่วมเนี่ย YouTube ส่งมานี่นะครับ อ่า แล้วก็ อีกเมลหนึ่งที่เขาส่งมาวันนี้นะ ครับ อันนี้นะครับ ก็คือ เขา อนุมัติผมแล้วนะ อันนี้นะครับ แล้วผมก็ตอบจดหมาย ไปคุยกับเขาแล้วนะครับ อ่าครับ YouTube บอกว่า สวัสดี T N T Plug Channel ช่องที่ของคุณมีติดตามพันคน และมีเวลาการรับชมวิดีโอมากกว่า สี่พัน ชั่วโมงในเวลา สิบสอง เดือนนะครับ ตามข้อกำหนดนะ ช่องของคุณยังมีการสร้างรายได้ ที่ส่วนการสร้างรายได้ของ YouTube Studio เพื่อดูขั้นตอนถัดไปนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีอะไรตามมันไม่ต้อง และตั้งค่า AdSense แล้วนะครับ ก็คือผมต้องรออีกเดือนหนึ่ง นะครับ นะครับ ผมก็ขอบคุณ แต่เมลมัน โอเค ไม่เป็นไร เนี่ย กลับมาดูที่ช่องนะครับ โอ้ใจมากนะ เมื่อวาน พอดีเปิดเข้าไปดู เอ้า มันเกิน สี่พัน ชั่วโมงแล้ว โอ้ หลังจาก ห้า เดือนกว่าๆนะครับ สี่พัน ชั่วโมง โอ้เทเลสบอก โอ้ ละ โอ้ เทเลส ห้าเดือนกับ สี่พัน ชั่วโมงครับ อดนอนทุกวันเลย ปั่นคอมแทบจะระเบิด แต่ก็ ทำได้แล้ว โคตรดีใจเลย นี่ นะครับ ถ้าเราเข้ามาหลังบ้านสตูดิโอเรานะครับ เราก็คลิกการสร้างรายได้นะ มาดูสร้าง อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งผมทำมาแล้วนะครับ กรอกไปเรียบร้อยแล้ว เสร็จสมบูรณ์ แล้วเขาก็จะให้มาขั้นตอนที่สองนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ สมัครขอใช้ Google AdSense นะครับ เขาก็ตรวจสอบแล้วก็ส่งมาให้ผมตอนเช้าแล้วนะ ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วขึ้นตัวเขียวตรงนี้นะครับ ต่อไป ขั้นตอนที่สามเนี่ย ก็คือ pending นะครับ อยู่ระหว่างดำเนินการนะ รับการตรวจสอบ อันเนี้ย YouTube จะตรวจสอบช่องว่ามีเนื้อหาสอดคล้องกับนโยบายการสร้างรายได้หรือเปล่านะครับ โดยปกติแล้วเราจะส่งอีเมลเพื่อแจ้งคำตัดสินให้คุณทราบภายในหนึ่งเดือน ขั้นตอนนี้จะดำเนินการโดยอัตโนมัติหลังคุณทำสองขั้นตอนแรกเสร็จสมบูรณ์นะครับ อันเนี้ยคุณต้องรอ บัญชี Google AdSense นะครับ ที่จะส่งมาที่บ้านเนี่ยภายในหนึ่งเดือนเนี้ย ตั้งวันรอเลยนะครับ สิ้นเดือนพฤศจิกายนต้องมาแน่นอน ครับ ตอนนี้ก็ทำคลิปอะไรลงไปก่อนนะครับ รอ เท่านี้เอง นะครับ ก็รอดูทำทีละขั้นทีละขั้นนะครับ พยายามลงอย่าให้ขึ้นตัวแดงนะครับ พวกเนื้อหานะครับ มันจะมีบอกนะ ถ้าขึ้นติดลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ย ข้อจำกัดเนี่ยครับ ถ้าสมมติ ผมแก้หมดแล้วนะ ที่จริง แม่งติดลิขสิทธิ์โคตรเยอะเลย โอ้โห ผมก็แก้ไล่แก้ แก้ก็เละเลย เหมือนคลิปเนี่ย คลิปล้างปืนสั้นเนี่ยครับ โอ้โห ลงเพลงไว้อย่างดีเลย แม่งเจอลิขสิทธิ์ สามท่อนนะครับ ตรงนี้มันขึ้นตัวแดงนะครับ ว่าติดการร้องเรียนละเมิดลิขสิทธิ์ปุ๊บ เราเข้าไปกดดูนะครับ มันจะบอกเลยให้แก้ไขยังไงอะไร แก้ออโต้ หรือว่าจะลบทำใหม่เงี้ย มันก็คือหลายขั้นตอนอีก ก็แก้ก็คือใส่ ใส่เพลงปิดเพลงหรือว่าอะไรนะครับ เละก็ขึ้นเป็นหนึ่ง สอง สาม สามท่อน สามห่วงเพลงนะครับ ที่โดนลิขสิทธิ์แต่ว่าเอา เอาเพลงของ YouTube ใส่เข้าไป เรียบร้อยเลย เสียงหายมั่ง เสียงดังเองมั่ง เละ แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ก็พอดูได้อยู่ ดูได้อยู่ เราดูภาพดูอะไรได้ มันก็ไม่ได้หายไปมาก โอเค อันนี้เข้าจากหลังบ้านผมเลยนะ ของสตูดิโอนะครับ อ่า กลับมาดูที่ช่องนะครับ ไงฝากกดติดตามกด เข้าไปดู ดูผ่านๆดูอะไรก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ว่าหัดทำนะครับ นะครับ ช่องผม นะครับ มานี่ช่องผมนะ อันนี้ครับ อันนี้ก็วิดีโอ เวลาพี่ๆน้องๆเข้า ก็เข้า playlist ก็ได้นะครับ เข้ามาช่องผมเข้า playlist เนี่ย กด run กดดูอะไรนะครับ ผมตั้งเป็นโฟลเดอร์ไว้ให้เนี่ย นะครับ ยิงปืนก็จะเป็นยิงปืนทำอาหารมีหลากหลายนะครับ เล่นเกม เกมอะไร The Last of Us Dagon Horizon อะไรเงี้ย หรือว่าจะทำ Call of Duty ลงนะครับ เพราะผมอัดเสียงลงได้ละ อ่ะ อันนี้ก็ เนี่ยขั้นตอนประมาณนี้ครับ เข้าไปดูได้เลย อันเนี้ยจะดูได้หมด playlist ทั้งหมดนะ กดเข้าไปดู อันเนี้ยที่ผมสร้างไว้ทั้งหมด playlist นะฮะ คลิปยิงปืนถ้าเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้น playlist ข้างๆของคุณ นะ แล้วมันก็จะรัน เนี่ยนะครับ รันของคุณ อ่าไม่ใช่สิผิดจุด มันก็จะรันวิดีโอผมที่คุณเปิดครับ ก็รันไปเรื่อยๆ ที่ผมใส่ไว้ใน playlist นะ ว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ย นะครับ คุณก็จะดูต่อไปเรื่อยๆ ตึ๊ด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 ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือหลักการการ เพิ่ม เพิ่มยอดเหมือนกันนะ เพิ่มยอดคนดูเหมือนกันนะ เพราะมันจะไม่เด้งออกไปที่อื่นนะครับ มันก็อยู่ใน playlist ของเรา จนกว่าจะหมด tag playlist นี้นะ ถึง tag แปดเลยนะครับ มันก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆ run down ลงมา เนี่ยประมาณนั้น นะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยนะ ช่องผม ผ่านกฎละ เดี๋ยวรออันเนี้ย รอ Google AdSense ส่งมานะครับ โอเค วันนี้ก็ จะไปทำงานแล้วครับ โอเค งั้น bye bye ยังไง ว่ากันอีกทีนะครับผม ครับ สวัสดีครับ